เป็นฟังเพลง home theater เวลาฟังเพลงก็2 channel อ่ะ ฟังบางคนไม่ต่อซับวูเฟอร์ก็มีนะไม่ต่อ sub ก็ได้แล้วคนฟังแบบ
อืม อืม
คือเขาฟังสบายๆฟังชัดๆอ่ะไอ้ลำโพงพวกนี้มันมีเบสแต่มันมีเบสไม่เยอะบางคนอยากนุ่มนวลขึ้นมาหน่อยก็เพิ่มซับวูเฟอร์
อืม อ๋อครับอันนี้
พวก amp สมัยใหม่นี่มันมีช่องต่อให้เรา
ครับผม
ใช่ไหมฮะเหมือนอย่างเงี้ย ผมให้ดู หลัง compo เนี่ยมันทำมาแต่คนทั่วไปไม่เคยได้ใช้มัน
อืม
มันทำมาแต่คนทั่วไปไม่เคยได้ใช้ไม่เคยใช้มัน ผมเคยพูดไปแล้วนะเนี่ย เนี่ย compo นะ
ครับ
ต่อลำโพงคู่หนึ่งซ้ายขวา
ครับ
นะแล้วตัวนี้ก็คือ pre out sub
อืม
ปกติเนี่ย คนทั่วไปเนี่ย ใช้ลำโพงซ้ายขวาเท่านั้นเองไม่เคยต่อซับวูเฟอร์เลย
อืม
พอต่อซับวูเฟอร์ปุ๊บโอ้โห
<laughs>
เหมือนที่ผมเคยลอง Kenwood อยู่ครั้งหนึ่งในคลิปก่อนหน้านั้นหลายเดือนมาแล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันก็เหมือนเครื่องเสียงใหญ่นี่เลย
เสียงมันออกแบบเออหือหึ่มเลย คือแบบ
พอต่อซับวูเฟอร์
อืม
ใช่ไหม
มันจะให้ความแตกต่างเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
นะ
เพราะ compo พวกนี้มันออกแบบมาใช้ลำโพงเล็กเพราะกำลังขับมันน้อยมันใช้ลำโพงเล็ก
อืม
ใช่ไหมลำโพง
ครับ
bookshelf อย่างนี้แหละลำโพงเล็ก 4 นิ้ว
อืม
5 นิ้ว
ครับ
ยังไงซะเบสมันก็ไม่ใหญ่หรอก
อืม
ถูกปะล่ะ
ครับ
เนี่ยเขาถึงได้ทำ pre out subwoofer ออกมา
ครับผม
เนี่ยใช่ไหม
อืม บางคนก็ไม่ค่อยรู้เนาะ
รุ่นหลังๆเนี่ยทำแบบนี้ทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ถ้ารุ่นเก่าจะไม่มีซับวูเฟอร์
อ๋อ
จะไม่มี pre out sub ผมให้ดูละดูเครื่องที่ไม่มี pre out sub อย่างเช่นโซนี่ตัวเนี้ยอ่ะ โซนี่เนี่ยเนี่ย compo เหมือนกัน อันเนี้ยจะเก่ากว่า เนี่ยไม่มี pre out subwoofer
อ๋อตัวนี้จะ ไม่มี
ใช่ไหมอันนี้เป็น line AUX
ครับ
เนี่ยต่อลำโพงคู่หนึ่งไม่มี pre out sub เห็นไหมไม่เหมือนตัวนี้
อืมตัวนี้จะมีตัวนี้จะคือมันจะแล้วแต่รุ่นนะ
อันนี้รุ่นเก่า
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะทำหมดเลย
โอ้
เหมือน integrate ที่ผมพูดเลยเห็นไหม
<laughs> ใช่
เหมือน integrate ที่ผมบอกเลย
เออ
เห็นไหม
เออ
เพราะว่าลำโพงสมัยใหม่มันเป็นลำโพงเล็ก
อืมนี่
ถูกไหมฮะมันเป็นลำโพงเล็กลำโพง bookshelf
ครับผม ลำโพง bookshelf นะ
เขาก็เลยให้คุณต้องซื้อต้องให้คุณต้องใช้ซับวูเฟอร์ในการ control เสียงเบส
อืม
ใช่ไหม แต่บางคนน่ะผมพูดให้ฟังเลยบางคนเขาประหยัด
เขาไม่ต่อใช่ไหม
เขาไม่ซื้อซับวูเฟอร์เพราะซับวูเฟอร์มันก็ราคา เผลอๆมันไม่ใช่เผลอๆแล้วมันแพงกว่าตัว compo ที่ผมขายอีกอันนี้มัน 2,500 ใช่ไหมเครื่องหนึ่งอะ
เออ
แต่ซับวูเฟอร์มัน 2,500 มันไม่มีหรอก
<laughs> มันแพงกว่านั้นอีก
มันต้องมี 4,000 4,000 5,000 ขึ้นไปอ่ะเพราะซับวูเฟอร์มันจะมีดอก
ครับผม อืม
ลำโพงอยู่ในตัวของมันแล้วก็มี amp อยู่ในตัวของมัน
ครับ
ผมบอกให้เลยนะ เดี๋ยวจะบอกให้กระจ่างอีกอย่างหนึ่งก็ได้ เวลาคุณใช้ต่อซับวูเฟอร์เนี่ยกับไอตัวที่มันมี pre out เนี่ย
ครับ
ตีตรงเนี้ย จะลึก จะถึงบางอ้อได้ไม่ยากเลย ไอตัวเนี้ยมันมีแอมอยู่ในตัวถูกไหมครับ
ครับ
ต่อลำโพงคู่หนึ่งซ้ายขวา นะ ไอคำว่า pre out subwoofer เนี่ย มันเป็นสัญญาณใบ้
อ๋อ
เป็นสัญญาณใบ้ซึ่งมันออกแบบมาให้มีความถี่ต่ำอ่ะ
อืม
ย่านความถี่ต่ำอ่ะเป็นเสียงสัญญาณใบ้อะออกไปหาตัวซับวูเฟอร์
อืม
แล้วไอ้ซับวูเฟอร์เนี่ย <coughs> มันจะมีแอมอยู่ในตัว แล้วก็มีดอก6 นิ้ว 8 นิ้วหรือ 10 นิ้วซับวูเฟอร์ที่เขาบอกอ่ะ
อืม ครับ
มันมีแอมอยู่ในตัวของมัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อซับวูเฟอร์ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ต่อจากไอ้ตัวนี้ออกไปเข้าซับวูเฟอร์ปุ๊บเนี่ย
อืม
รู้เปล่าว่าขณะที่คุณใช้งาน ตัวนี้กับตัวซับวูเฟอร์เหมือนคุณใช้ power 2 ตัวนะ
โอ
มัน้ถึงได้เสียงดี
อืม
มันใช้แยกขับ
อืม
ไอ้นี้ขับคู่หน้า
ครับ
แล้ว pre out subwoofer ไอตัวซับวูเฟอร์ก็ขับความถี่ต่ำ
โอ
ขับ้เสียงเบส
อืม
มันแยกการทำงานขับ
ครับ
เหมือนคุณใช้แอมสองตัว
อ๋อเหมือนเราใช้แอมสองตัว
เหมือนใช้แอมสองตัวเลย
อืม
มันไม่ได้เหมือนนะเป็นการใช้แอมสองตัวเลยพูดกันง่าย
อืม
ๆ เลย
ครับ
ไอตัวซับวูเฟอร์ก็คือแอมตัวหนึ่งขับเสียงเบส
อ๋อ
มันต้องใช้พลัง ในตัวของมันเนี่ยมัน พลังมันไม่พอหรอกที่ในการที่จะขับ8 นิ้ว 10 นิ้วอะ
อืม
ไอซับวูเฟอร์มันถึงได้มีแอม power อยู่ในตัวของมันนะ
ครับ
ซับวูเฟอร์มันถึงได้แพงไงครับ
<laughs>
อีตรงนี้แหละคนประหยัดคนที่เขา
เออ แล้วถ้าอย่างเขาไม่ต่อซับมัน
มันฟังได้มันจะ
เป็นไง อ๋อมันก็ได้เหมือนกัน แต่
เขาจะรู้สึกว่ามันแห้งๆมันจะไม่นุ่มนวลขึ้นมามัน
อ๋อ มันจะไม่มีความละมุนละมุนของเสียง
ความนุ่มมันจะไม่พออ่ะ
อืม
เข้าใจไหม
อืมบางคนประหยัด <laughs> คนประหยัด
ประหยัดไม่ซื้อ sub
อ๋อ
บางคนประหยัด บางคนประหยัด
อ๋อ แต่ถ้าคน
แล้วผมจะบอกให้ฟังว่า
เออ
คนที่เข้าใจว่า integrate รุ่นเก่า
เออ
ฟังเพลงดี
อืม
มาทางนี้เลย
รุ่นใหม่ยังเป๊ะกว่า
เดี๋ยวจะให้ถึง ให้ถึงไอ้นี่เลย
เออ
<coughs> คนก็บอกว่า integrate รุ่นเก่าฟังเพลงดีอ่ะ
อืม
เขาจะต้องหาลำโพงใหญ่เสมอไป
อ๋อ
ถ้าลำโพง bookshelf มันก็จะไม่มีเบส
อ๋อ
ถ้ามันมีเบสลำโพงมันก็เสียงแตก เพราะว่ามันปล่อยความถี่ต่ำ ไปพร้อมกัน
อ๋อ ส่วนมากคือ integrate ต้องใช้ลำโพงใหญ่อะไรเงี้ย
ต้องใช้ลำโพงใหญ่มันถึงจะมีเบส
โอ้โหใช้ตู้แบบนี้มันจะไม่มันดันไม่ได้เหรอ
ดอก4 นิ้ว5 นิ้วเบสมันจะเยอะได้ไง
อ๋อ
มันมี bass reflex ก็จริง มันมีเบสในตัว
เออ
แต่ว่าเบสมันไม่ใหญ่หรอก
อืม
เข้าใจไหมเบสมันไม่ ความถี่ต่ำมันไม่ลงลึก ไม่เหมือนซับวูเฟอร์ที่เขาออกแบบมาเพื่อให้ความถี่ต่ำมันลงลึก
อืม ครับ
ให้มันมีความนุ่มอ่ะ
อืม
ให้มันมีความนุ่ม
อืม
เข้าใจไหม
อืม
ก็นี่แหละ แต่ว่าข้อเสียของ integrate รุ่นเก่าเวลาเปิด อย่างที่ผมบอกเวลาเปิดดังอะ
อืม
เบสมันไปที่คู่หน้าค่าความเพี้ยนมันเกิด
อ๋อ
มันสั่นน่ะ
อ๋อ
พี่เข้าใจไหมมันสั่นน่ะ
อันนั้นคือ integrate นะครับ integrate รุ่นเก่านะ
รุ่นเก่า
อืม
แต่ถ้า integrate รุ่นใหม่ก็ที่ผมบอกอะ
เออ
มันเป็น amp ดิจิตอล 2.1 อะมี input ดิจิตอลอะมี optic มี
เออ
coax อะแล้วก็มี pre out sub อะ
ครับ
ก็เหมือน AV เลย แต่ว่า AV เนี่ยมันเลือกจุดตัดความถี่ลำโพงได้
อ๋อ
อีตรงเนี้ยลูกค้ามาซื้อผมจะอธิบายให้ฟัง
อืม
ผมจะถึงจะต้อง ใช้งานให้ดูแล้วก็
อืม
บอกรายละเอียด เทคนิคการใช้งานในเครื่องได้หมด
อืมก็เลยทด
พี่เข้าใจยัง
เออเข้าใจเข้าใจอันนี้ <laughs> อันนี้กระจ่าง
กระจ่างไหม
<laughs> อันนี้กระจ่าง อืม
ก็ไม่เห็นแล้ว integrate รุ่นใหม่อ่ะมันทำออกมาที่มี
อืม
pre out sub แบบที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ อืม
เพราะว่าลำโพงสมัยใหม่มันเป็นเล็กๆคือผู้ผลิตเขากำหนดนะพี่
เออ เออ
ผู้ผลิตเขากำหนด
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วสังเกตดูสิทุกวันนี้ตลาดมันก็มาเป็นดิจิตอลทั้งสิ้นเลย อย่างไอ้ลำโพงบลูทูธก็เป็นเทคนิคที่เป็น
ใช่
2.1 อย่างที่ผมบอกอะไรในตู้มันที่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อกี้
เออ ใช่
เข้าใจแล้วว่าพี่เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าเข้าใจอะไรวันนี้
คนทั่วไปก็ยังไม่เข้าใจนะ
เออ
บางคน แต่ผมพูดได้เลยว่าที่ไม่เข้าใจเนี่ยคนใช้งานทั่วไปเนี่ยที่ไม่เข้าใจเนี่ย ผมพูดได้เลยว่าก็ไม่แปลกหรอกที่เขาไม่เข้าใจเพราะว่าอาชีพเขาไม่ได้ขายเครื่องเสียง
อืม ใช่
เขาก็เลยไม่รู้เขาไม่ได้ฟังเยอะ
เออเอาใส่ว่าได้ยินเสียงเพราะก็คือซื้อเลย
ใช่
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่เขาก็คิดว่าเครื่องเสียงเนี่ย
เออ
ก็จะเหมือนกันหมด
เออ
เหมือนที่ความคิดพี่แต่ก่อนที่จะเจอผมอ่ะพี่ก็คิดว่าเครื่องเสียงบ้านหม้อเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียง
ใช่
มันเหมือนเครื่องเสียงบ้านเหมือนกันหมด
เหมือนกันก็คิดว่าอย่างนั้นใช่ใช่
จริงไหมพี่พูดถูก ผมพูดถูกไหมพี่เคยคิดแบบนั้นถูกไหมแต่ตอนนี้พี่รู้แล้วนะว่าเครื่องเสียงเนี่ยมันมีหลายประเภท
ใช่ ใช่ เออ อืมมันก็มีมันก็มีบางคนบอกว่าอะไรนะ ราคานี้ทำไมไม่ไปซื้อเครื่องใหม่เคยเห็นมีคอมเมนต์อยู่
ใช่สิ
เออ
ซื้อเครื่องใหม่ถ้าเป็นแบรนด์จีนหรือว่าลำโพงบลูทูธมันราคานี้
อ๋อ
แต่ไอ้พวกนี้ซื้อเครื่องใหม่อ่ะ
อ๋อ
เขาเคยรู้ไหมว่าลองไปดูสิของใหม่อ่ะที่ผมพูดอยู่ในที่คุณไปดูใน shop สิ
เออ เออ
ไอ shop เซ็นทรัลน่ะ Power Buy อ่ะ
อืม
หรือเดอะมอลล์อ่ะไหม
อืม
พวกแบรนด์พวกนี้มันก็ยังมีขาย
แล้วราคาหนักๆทั้งนั้นเลย
ก็30,000 50,000อ่ะ amp ตัวหนึ่งอ่ะ
เออ
อันนี้แหละที่ผมบอกว่า เขาเล่นไม่ถึงอ่ะ
อืม
แต่จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าอาชีพเขาไม่ได้เป็นพ่อค้าเขาก็เลยไม่รู้
อืม อืม
เข้าใจไหมเขาก็เลยไม่รู้แต่คราวนี้ว่า ไอ้จีนเนี่ย
เออ
มันสุดยอด ในการก๊อปปี้
เออ
มันก็พยายามคิดค้นออกแบบมาให้เป็นแอมจิ๋วแอมอะไรนี่ไงแต่วงจรมันก็ใช้ให้มี
เออ
pre out sub นั่นแหละไอ้ ลำโพงมันขับจาก sub ออกมาไอ้จากขับจากตัวแอมจิ๋วมา
อืม ครับ
แล้วมาเข้าดอก sub
อ๋อ
มันแยกความถี่ต่ำเหมือนกันแต่งานมันหยาบมันไม่ละเอียดมันไม่เน้นคุณภาพเหมือนพวกแบรนด์ญี่ปุ่น
ครับ อืม อืม ครับผม
มันก็เลียนแบบพวกนี้แหละจริงๆแล้วมันก็เลียนแบบไอ้แอมจิ๋วมันก็เลียนแบบพวกนี้แหละผมจะบอกให้
เออ
แล้วมันก็ทำขายตัวหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ200-300ใน Lazada อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ถูก
แล้วเขาก็ซื้อมาประกอบกันน่ะประกอบขายตู้
อืม ตูน
ลำโพงบลูทูธอ่ะ
กับพวกบลูทูธ DIY ตอนนี้เห็นทำกันเยอะ
มาประกอบมาแหละ
เออประกอบ
ก็ขายกัน 2,000 5,000 10,000 30,000อะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ต้นทุนเขาอะนะ
อืม อืม อืม
จะถูกจะแพงอันนั้นผมไม่รู้หรอกนะ
อืม
อันนั้น ผมไม่ขอ คอมเมนต์
เออครับ
ใช่ไหมเพราะงานแต่งานบางคนก็ทำละเอียดตู้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม
แต่ว่าเขาก็เอาแอมจิ๋วนั่นแหละมาประกอบ
โอ้โห
แอมจิ๋วมันจะมีหลาย หลายอย่างมันมีปรับความถี่เยอะ
เออนั่นแหละ
เห็นไหมฮะแต่หลักการมันคือหลักการคล้ายๆพวกนี้แหละ
อืม
แต่ว่าอุปกรณ์ที่มันใช้ในตัวแอมจิ๋วเนี่ย มันเกรดมันต่ำมันไม่ใช่วัสดุที่ดีๆอ่ะ
อืมอืม ใช่ใช่
เข้าใจไหมมันฟังได้บางคนไปฟังไม่นานก็ไหม้
<laughs> ก็พัง
จริงว่าก็พังแล้วบางทีไม่ถึงปีหรือปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็พังแล้ว
ใช่ อืม ใช่
ถ้าแบรนด์ดีๆก็จะ ถ้า <coughs> แบรนด์ดีๆก็จะใช้ได้นานหน่อย
อืม
ใช่ไหมพวกแบรนด์ที่แบบพวกไอ้
ครับ
JBL หรือ Sony ที่มันทำออกมาลำโพงบลูทูธเห็นไหม
ครับ อืม
มันก็
อันนั้นของเขามัดค่อนข้างมาตรฐานนิดนึงนะนะ
จะดีหน่อย ใช่แต่ระบบมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
อืม อืม
มันถูกไงครับ พี่เมื่อกี้ที่พี่ถามผมว่า <coughs> ถ้าราคาอย่างนี้ครับทำไมไม่ซื้อของใหม่อ่ะ
เออมันมีคอมเมนต์อยู่
เขาคิดว่าไอ้ลำโพงแบบไอ้เครื่องเสียงแบบนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นของใหม่แต่คุณภาพมันสู้พวกนี้ไม่ได้
เอออาจไม่รู้ไง
เขาไม่รู้คนไม่รู้ก็คือไม่รู้ไม่รู้ไม่ผิด คนไม่รู้ไม่ผิดหรอก
เห็นมันมีคอมเมนต์หนึ่งอยู่นะ
ถูกไหมคนที่ไม่รู้อ่ะไม่ผิดหรอกผมบอกให้เลย
เออ เออ
แล้วก็ไม่แปลกหรอกที่เขาไม่รู้เพราะว่า เขาไม่ได้มาเป็นพ่อค้าเขาไม่ได้ขายเครื่องเสียงไงเขาไม่ได้เป็นพ่อค้าไงเขาก็เลยไม่รู้ไม่
เออ
ผิดหรอก เขาทำงานอย่างอื่นเนี่ย
เออ
คือว่าเหมือนพี่ทำจิวเวลรี่พี่ก็ทำไปพี่รู้เครื่องเสียงอะไรหมดล่ะพี่ก็ไม่รู้หมด
ไม่ค่อยรู้ไม่รู้ เออ
แต่พอพี่เข้ามาที่ผมปุ๊บเนี่ยผม
อืม
เป็นคนใช้มาก่อนไง
อืมมันก็กระจ่างนะบางทีมันกระจ่างนะ
กระจ่างเลยไหม
กระจ่าง
หลุดโลกเลยไหมตอนนี้พี่หลุดโลกแล้วนะพี่เข้าใจแล้วนะเครื่องเสียงในบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งงานดนตรีงาน PA
เออ ใช่ เข้าใจ อืม ใช่
หนังกลางแปลงเนี่ยเห็นไหมมีละ หลายเลยแต่เขาเรียก
อืม
indoor outdoor
อืม
พวกกลางแจ้งเนี่ยเขาเรียก outdoor
อืม
คือ outdoor คือนอกประตูนอกบ้าน
อืม
แต่พวกนี้ indoor คือในประตู
อืม
ในบ้าน
ในบ้าน
เนี่ยเครื่องเสียงในบ้าน
ครับผม
ซึ่งมันทำยาก
อืม
มันยากยังไงรู้ป่ะเพราะว่าเครื่องเสียงบ้านเนี่ย มันจะต้องทำให้เราฟังแล้วสบายหูฟังแล้วมีความสุขภายในบ้าน อุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยก็ต้องเก็บ
อืม
อุปกรณ์ดีๆสมมติทองแดงหรือว่าพวก C พวก capacitor
ครับ
หรือพวกชิป IC ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีคุณภาพ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น เหมือนโทรศัพท์อะ <laughs> ผมเปรียบเทียบอีกแล้วอะ
เออ
เหมือนโทรศัพท์ Android อะ
อืม
กากๆอะ
อืม
กับ iPhone เนี่ยชิปข้างในมันสุดยอดไหมล่ะ
อืม เออคนละอย่างเลย
แบบนั้นเลยครับพี่ ผมบอกให้เลย
อืม ครับ
มันมีที่มาที่ไปมีเหตุผลทั้งสิ้นเลย ผมบอกให้เลยแล้วก็จริงนะไม่ใช่ไม่จริง
อืม ใช่
แล้วก็จริงนะ ถูกไหม
<laughs> จริงจริง
คนสัมผัสจริง ๆ ผมถึงได้บอกว่าถ้าคนที่รู้พวกเนี้ย
ครับ
รู้พวกแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะถึงบางอ้อหมดเลย เขาจะเข้าใจเลย
อืม
แล้วเขาซื้อพวกเนี้ย ซื้อไม่ยากเลย
อืมถ้าคนรู้ไม่
เพราะเขารู้อยู่แล้ว
เออ
ก็ที่ผมบอกไงช่วง10-20 ปีอ่ะ20 ปีกับ30 ปีหลังมาเนี้ย
ครับ
20 ปีถอยหลังมาเนี่ย10-20 ปีหลังมาเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมันโดนสินค้าจีนเข้ามา มันทำให้
อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ย หูเสียหมด ไอ้กันนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอก แล้วกำลังซื้อของคนไทยเนี่ย ช่วง10-20 ปีมาเนี่ย ประเทศไทยมันเศรษฐกิจมันถอยหลัง
อืม
ถูกปะล่ะกำลังซื้อก็เลยไม่มี
อืม
เข้าใจไหมและสินค้าแบรนด์ญี่ปุ่นก็มีมาน้อยลง
ครับ อืม
ที่มีมาน้อยลง ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรือมันไม่ได้ทำในประเทศมันยังทำตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ประเทศที่เจริญแล้วก็ยังซื้อสินค้ามันตลอด ก็ยังซื้อสินค้ามันตลอดอย่างยุโรปอเมริกาก็ซื้อสินค้าญี่ปุ่นทั้งนั้นมันคุ้มเงินไง
อืม
มันถูกสำหรับประเทศเขาไง
อืม
ใช่ป่ะแต่ประเทศไทย มันแพงสำหรับคนไทยเพราะว่าการเงินของคนไทยมันไม่มีกำลังซื้อ
อืม อืมอืม
เนี่ยพี่พอจะเข้าใจอะ
ครับ
โดยรวมนะสภาวะ
อืม
เศรษฐกิจไทยมันตกต่ำมานานแล้วไงตอนชุกยุค10-20
อืม
ปีหลังมันเนี่ย
ครับ
กำลังซื้อมันก็ไม่มี แต่ถามว่าแบรนด์ญี่ปุ่นมีมาขายไหมก็ยังมีปกติ
อืม อืมก็ยังมีอยู่มาเรื่อย
ก็ยังมีปกติ แต่ต้นทุนเขาทำถูกลงไม่ได้
ๆอ๋อ
แล้วค่าเงินเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยพวกไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ พวกทองแดงพวกอุปกรณ์พวกหลักๆไอ้พวกเนี้ยมันต้องใช้ทองแดงพวกวัตถุดิบพวกแร่ต่างๆ
อืม ครับ
มาในการผลิตมันแพงขึ้น
อืม
แล้ว แบรนด์ญี่ปุ่นมันก็เลยต้องแพงขึ้นเรื่อยๆไง
ครับอืม
ใช่ไหมหมายถึงของใหม่นะ
อืม
เนี่ย แล้วคราวนี้ก็ยิ่งไกลห่างจากคนไทยเลย ยิ่งเศรษฐกิจไทยมันไม่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย มันก็เลย <coughs> ไม่ค่อยมีมาขายก็ที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย โซนี่พานาโซนิกโตชิบ้าก็ถอนทัพไปหมดเลยไปอยู่เวียดนามตั้งโรงงานเคยมีโรงงานในไทย
อืม
ใช่ไหมก็ถอนไปหมดเลย
อืม
ที่ถอนไปก็เพราะว่า ผลิตให้คนไทยเนี่ยคนไทยไม่มีกำลังซื้อ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
เศรษฐกิจเมืองไทยมันแย่ไง
อืม
ไม่มีกำลังซื้อ ผมบอกให้สินค้าพวกเนี้ย
อืม
มันสุดยอดมากเลยนะมันขายทั่วโลกไงก็อย่างที่ผมบอกประเทศที่มีกำลังซื้อเขาก็ยังสั่งสินค้าญี่ปุ่นไปขายอยู่ตลอดเวลา
ครับ เออ
สั่งพวกยามาฮ่าโซนี่อะไรพวกเนี้ย
เออ
สั่งไปขายอยู่ตลอดเวลา
อืม
<coughs> ที่ผมพูด มาทั้งหมดเนี่ยผมไม่อยาก ผมอยากจะให้ประสบการณ์ ลูกค้าแล้วก็ผู้บริโภคอย่างหนึ่งว่า <coughs> คุณจะได้รู้ถึงความจริง
อืม
ว่าเครื่องเสียงญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้ ซบเซาแล้วมันก็ไม่ได้เจ๊ง
อืม
ผมบอกจริงๆว่ามันไม่ได้เจ๊งมันไม่ได้ซบเซา
เออ เออ
แต่ว่าคนไทยประเทศไทยไม่มีกำลังซื้อสินค้าเขา
อืมนะ
เข้าใจไหมเพราะเขาต้องทำดีตลอด
อืม
เขาไม่ได้ลดตัวลงมาทำแบบของจีนซึ่งมาแข่งกับคุณซึ่งเสียชื่อเขาไง
อ๋อ อ๋อ
เขาทำไม่ดีมามันก็เสียง่ายเหมือนของจีนอ่ะมันเสียง่ายถูกว่าล่ะ
อืมครับ ใช่ใช่
เขารักษาชื่อเสียงไงเขาก็เลยไม่ทำเขาก็ต้องทำของดีมาตลอดเวลา
อืม
ถ้าของดีต้นทุนมันก็การผลิตมันก็ย่อมสูงกว่าถูกป่ะล่ะ
ครับอืม <laughs> วันนี้ก็กระจ่างเนี่ยกระจ่าง
ถูกป่ะล่ะ
ก็วันนี้
ใช่ไหมฮะ
อ่ะ วันนี้
นั่นแหละ
เออ
แล้วของจีนของใหม่ แต่ของในไทยเนี่ยบางคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อของใหม่ อย่างที่พี่ถามผมเนี่ย ก็ไส้ในมันเป็นยังไงอะวัตถุดิบอุปกรณ์ที่ประกอบมันเกรดต่ำมากอะ แล้วส่วนใหญ่ไปใช้ก็เสีย
อืม
ไม่ต้องมากทุกวันเนี้ย AJ Aconetic อะไรเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ
หายหมดแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ ถามว่าไปไหนแล้วอ่ะ
เจ๊งไปตามเวลาอย่างเงี้ย
ก็เป็น พอใช้แล้วมันเสียพูดง่าย
เออมันพังไว
มันก็ล้มเลิกกันไป
เออล้มเลิก
ล้มเลิกกันไป
พวกแบรนด์พวกนี้ก็คือแบบแบรนด์เกรดต่ำอะเฮียเกรดต่ำแล้ว
ถูกปะล่ะอุปกรณ์ข้างในก็จะเป็นไส้ในก็จะเป็นเอามาจากจีนหมดแหละแล้วมาประกอบเหมือนตอนนี้ลำโพงบลูทูธตอนเนี้ย
อืม อืม
ใช่ป่ะมันก็ยังขายกันทั่วประเทศเลยตอนนี้เมืองไทยก็เป็นงั้นก็คือถูกไงเอาถูกเขาว่าไงถือว่าล่ะเอาถูกเขาว่าไง
อืม
เอาถูกเขาว่า
เออนะ
แต่ถ้าเป็นผมผมช่วยฟังเลยถ้าเป็นผมสมมติว่า
อืม
ลำโพงบลูทูธอ่ะ นะ
อืม
10,000 กว่าบาท
ครับ
ผมนะ เลือกลำเก่าญี่ปุ่นพวกนี้เลย
ได้คุณภาพเสียง
โอ้โห อย่างนั้นพี่ฟังเนี่ยจริงป่ะล่ะเครื่องเสียงบ้านนะถ้าเอามาฟังในบ้านนะ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าทนกว่าลำโพงบลูทูธใหม่แกะกล่องด้วย
เออ
ไอ้ที่ผมเคยขายไปเนี่ย
เออใช่ใช่
คิดดูแล้วกัน
ครับ
ยิ่งแล้วยิ่งถ้าผมคัดของสภาพสวยๆใหม่ๆมาขายอย่างนี้ด้วยนะโอ้โหมันยิ่งทนอ่ะ
อืม
ผมบอกได้เลยนะ
อืม
แต่ไม่ได้ว่าหมายความว่ามันจะไม่ได้เสียนะ มันก็มีเป็นเรื่องธรรมดา
เออเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้กันลืมหมดละ
เออ
ใช้กันจนลืม
ครับผม
ไม่เสียง่ายๆก็ขนาดของเก่ามันยังมาใช้ได้เลย
ครับ
ถึงเวลาเนี่ยของเก่ามันยังเอามา
เออ
ยังเอาฟังกันได้นิ่มๆสบายเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
นี่แหละ
ก็วันนี้ก็ได้ความรู้นะเฮียนะ
ครับ
ได้ความรู้เพิ่มนะครับ วันนี้นะ
ใช่ไหมล่ะ
มาเยี่ยมกันนานๆครั้ง <laughs> เดี๋ยวไว้คราวหน้า
ผมเห็นไอ้ลำโพงล็อตนี้มันมามันสวยไง
ใช่ใช่
โอ้โหมันสวยมากเลย
ก็สวยนี่แหละครับ
แล้วก็แอมด้วยแอมใหญ่เนี่ยพวก home theater ดูหนังฟังเพลงเนี่ย
แอมใหญ่เยอะนะครับ วันนี้ก็มีลำโพงเยอะ
มันเยอะ
แล้วก็แอมเยอะนะ
เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย ผมจะจัดร้านใหม่ละ
เออ
เดี๋ยวรอบหน้านะ ผมจะเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมด
เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าคอยดู
โเ
คอยดูรอบหน้า แต่รอบเนี้ย เนี่ย ดูลำโพง
เออวันนี้มาเสนอลำโพงซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับผมลำโพงแล้วก็แอมใหญ่อะแอมดูหนังฟังเพลงอะ
ครับ แอมใหญ่นะครับดูหนังฟังเพลงนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้
ครับ
ต้องขอบคุณเฮียมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ